เรื่องสันติภาพเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด การที่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อ สันติภาพ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ จะทำสงครามไม่รุกรานกันอะไรเนี่ย คำพูดดีมากพูดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
รุ่นใหม่จะได้ดูจะได้เป็นความคิดที่ดีอ่ะคือรักสันติภาพอะไรเนี่ย
ค่ะ
การถ่ายทำนะล้าสมัยแต่ว่า เรื่องไม่ล้าสมัยนะ
ค่ะ
ส่งความรัก ที่ตั้งไว้แต่เดิมให้พูนเพิ่ม สำเร็จ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจัดทำอำนวยการสร้างเนี่ยโดยท่านอาจารย์ปรีดี ในช่วงระหว่างที่มันมีสงครามโลกครั้งที่สอง
เพราะเวลานั้นเนี่ยกลิ่นไอของสงครามโลกกำลังมา ท่านถึงสร้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่าสันติสำคัญกว่าสงคราม
เราใช้ภาษาอังกฤษในการดำเนินเรื่องทั้งหมด ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการส่งเรื่องนี้ไปสู่ ส่วนต่างๆของโลก
Soldiers of Ponsa, you have been misled into a war with us. We, who have always wished to live in peace with you. You now stand defeated before us, but we will not wreak vengeance on you for all the harm you have done us. Let this be a lesson to you, a lesson to all of us.
อาจารย์ปรีดีก็ต้องการแสดงจุดยืนว่าประเทศไทยนั้น รักสันติภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย The King of the White Elephant หรือพระเจ้าช้างเผือกของท่านเนี่ยจึงพยายามส่งเมสเสจว่าสงครามและสันติภาพ นะฮะเรา ชาวไทยต้องการสันติภาพ
สาระที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้นั้นอยู่ที่เรื่อง สันติภาพนะฮะ
Henceforth, let there be mutual understanding and goodwill between us, and may peace once more reign over us and all our sister nations of the world forevermore.
ผมไม่แน่ใจนะครับสงครามกลางเมืองในเมืองไทยอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ เสื้อเหลืองเสื้อแดงอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ ถ้าเผื่อว่าคนได้ดูพระเจ้าช้างเผือก ด้วยมีสติวิจารณญาณ อาจจะช่วยลด ความรุนแรงได้
วันที่ 16 สิงหาคม วันสันติภาพไทย หลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็น เผือกทั้งแผ่นดิน พระเจ้าช้างเผือกทั้งแผ่นดินนะครับ ไปดูกันไปชมกัน ช่วยกันสร้างบรรยากาศสันติภาพขึ้นมาให้เกิดขึ้น